สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผมวันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับเป็นเจ้าตัว iPhone X นะครับโอเคนะครับก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับโอเคมาดูตัวเครื่องรอบๆกันเลยนะครับสภาพนี่คือสวยมากรอบๆนี่คือแบบ เงาเงาสวยๆอ่ะสีเงินรู้อยู่นะครับอาจจะมีรอยเคสบ้างนะครับแต่ไม่มีปัญหาการใช้งานนะครับ มีใช้งานได้ โทรเข้าโทรออกทุกอย่างปกตินะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียด ที่หน้าเพจให้เนาะนี่นะครับ อาจจะมีรอยเคสบ้างนิดๆหน่อยๆครับแต่สภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยมากเลยนะครับนี่นะฮะ สภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยมากๆนี่นะครับ นะครับ ขออภัยฮะ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ติดฟิล์มแล้วนะครับหน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะติดฟิล์มหน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคมาดูภายในตัวเครื่องกันนะครับนี่นะฮะ iPhone X นะครับผมนี่นะฮะ ขอไปฮะไม่ยอมโฟกัสความจุ หกสิบสี่กิกะไบต์นะครับผมไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็มาเช็คกันที่สุขภาพแบตนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมแล้วก็มาเช็คกันที่ จอภาพนะครับปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ อ่าแล้วก็มาดูกันที่นี่นะครับเกี่ยวกับนะครับอ่ะดูไปแล้วเนาะ <laughs> ขออภัยฮะ แล้วก็มาเช็คกันที่นี่นะฮะ ระบบเสียงมา นี่นะครับระบบเสียงนะครับ นี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงได้อย่างปกตินะครับ นี่นะครับ โอเคเรามาเช็คกันที่ กล้องนะครับมา test กันเรื่องกล้องนะครับ นี่ครับโฟกัสแสงได้ปกตินะครับนี่นะฮะโฟกัสได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ zoom in zoom out ได้ปกติเลยนะครับ สักหนึ่งรูปนะครับนี่ฮะรูปที่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะ โอเคต่อไปเป็นกล้องหน้านะครับหรือกล้องเซลฟี่นั่นเองนะครับนี่นะฮะ ชึบนี่นะครับ กล้องที่มาก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ฮะ ถ่ายได้ปกติเลยนะครับ โอเคนะครับเรียกว่าใช้งานได้ปกติเนาะ โอเค รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับจะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจนะครับอ่านรายละเอียดกันดูด้วยนะครับผมอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับจะมีเป็นตัวเคสนะครับแล้วเป็นตัวหัวชาร์จหัวชาร์จครับแล้วก็สายชาร์จนะครับโอเคถ้าได้สนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องนะครับแล้วก็ราคาจะแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ